ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า นายและคนใช้ ในขณะนี้หายจีเอามองไปที่เหย่เชนด้วยความตกใจ เขาแปลกใจมาก เหลือเชื่อ เด็กคนนี้มีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้อย่างไร เขาอาศัยอยู่เป็นเวลา หนึ่งหมื่นห้าพัน ปี คุณจะพูดได้อย่างไรว่าตอนนี้เขาสามารถถูกมองว่าเป็นผู้ดำรงอยู่อันดับต้นๆท่ามกลางสัตว์ประหลาดผู้ยิ่งใหญ่ที่ข้ามแดนมหันตภัย อย่างไรก็ตามเขาถูกเด็กคนนี้ปราบปรามโดยตรง เย่เชนมองไปที่หายจีเอาอย่างสงบและพูดว่าถ้าคุณสาบานและกลายเป็นคนรับใช้ของฉัน ฉันจะปล่อยคุณไป มองไปที่เย่เชนซึ่งสงบมาก หายจีเอารู้สึกกดดันอย่างมาก แรงกดดันอันทรงพลังทำให้เขาหายใจไม่ออก เขารู้ว่าเด็กที่อยู่ข้างหน้าเขาแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งมาก แต่เขาไม่ประนีประนอม เขาถูกผนึกมาหมื่นปีและในที่สุดก็ได้รับอิสรภาพกลับคืนมา เขาจะเต็มใจตกเป็นทาสของผู้อื่นได้อย่างไร ฉันเพิ่งได้รับอิสรภาพฉันจะเต็มใจให้คนอื่นเป็นทาสได้อย่างไร หายจีเอามองไปที่เย่เชนและกล่าวว่า เย่เชนยิ้มและมองไปที่หายจีเอาและพูดว่าคุณค่อนข้างกระดูกสันหลังแต่ถ้าคุณปล่อยให้คุณออกไปคุณต้องเป็นหายนะสำหรับโลกดังนั้นฉันให้ทางเลือกสองทางแก่คุณจะเป็นทาสของคุณเองหรือตายสำหรับมังกรดำตัวนี้เย่เชนไม่มีความเมตตาต่อเขา สำหรับเย่เชนเขาเป็นเหมือนเครื่องมือของเขาเอง ถ้าคุณไม่ใช้เครื่องมือสำหรับตัวคุณเองดีกว่าที่จะทำลายมัน ข้าให้เวลาเจ้าคิดสามวินาที เย่เฉินกล่าวต่อ ในเวลานี้ฉันเห็นหายจีเอาตกใจอย่างกระทันหัน เขาพูดอย่างรวดเร็ว ฉันยินดีที่จะติดตามคุณ เหนือการเลือกความตายและเสรีภาพ เฮยเจียวยังคงเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ ถ้าเขาตายไปอิสระแค่ไหนเขาจะทำอะไรได้ มันไม่ใช่กองกระดูกในที่สุด ในโลกนี้ใครจะรู้ถึงการมีอยู่ของเขา ยิ่งกว่านั้นอาจารย์ของเขามีพลังมากติดตามเขาบางทีเขาอาจจะพัฒนาได้ดีขึ้น ถ้าอย่างนั้นสาบานกับสวรรค์และลงนามในข้อตกลงเจ้านายกับข้า เย่เฉินกล่าวอย่างใจเย็น เขาพยักหน้าอย่างรวดเร็ว และเย่เชนได้ลงนามในข้อตกลงหลักคนรับใช้ สิ่งที่เย่เฉินคาดไม่ถึงก็คือปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ดังกล่าวยังคงถูกผนึกอยู่บนยอดของตงเยเว หลังจากลงนามในข้อตกลงเจ้านายผู้รับใช้ เย่เฉินกล่าวเบาๆว่าเจ้าก็เด่นเกินไปเช่นนี้แปลงร่างเป็นมนุษย์ ใช่หัวหน้า เฮ้ยเจียวเปลี่ยนไป เห็นแต่ผู้หญิงชุดดำ ในขณะนี้เย่เชนรู้สึกประหลาดใจมาก มังกรดำตัวนี้กลายเป็นมังกรตัวเมียตัวน้อย เฮยเยเวเห็นอาจารย์แล้ว แม่น้อยหลงคุกเข่าต่อหน้าเย่เฉินและกล่าวโดยตรง ต่อหน้าเย่เชนเขาทำข้อตกลงระหว่างเจ้านายกับคนรับใช้ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอไม่สามารถต้านทานเย่เชนได้ คุณชื่อแบล็กมูน เย่เฉินถามอย่างใจเย็น ใช่หัวหน้า เสี่ยวมู่หลงตอบทันที เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดว่าแบล็กมูนมากับฉัน ในเวลานี้เย่เฉินกอดพี่สาวคนที่สองของเขาและบินไปยังพื้นที่ที่พวกเขาเคยอยู่มาก่อน หายอยู่ติดตามเย่เชนและบินขึ้นจากก้นบึ้งด้านล่าง ในเวลานี้เย่เฉินชี้ไปที่รูปปั้นปีศาจชั่วร้ายและถามว่าแบล็กมูนคุณถูกผนึกไว้ที่นี่คุณรู้หรือไม่ว่ารูปปั้นเหล่านี้คืออะไร ในเวลานี้เฮเยเวมองไปที่รูปปั้นประหลาดใจมาก เขาส่ายหัวและพูดว่าฉันไม่รู้แต่ฉันจำได้ว่าเมื่อเซนยูอันซีปราบปรามฉันเขามาที่นี่เพื่อบูชาพระเจ้าที่นี่ดูเหมือนจะเป็นพระเจ้าที่เซนยูอันซีบูชาในตอนนั้น ประดิษฐานเทพ เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก ย้อนกลับไปบนยอดของดงยูเทพเจ้าชั่วร้ายเหล่านี้ประดิษฐานอยู่หรือไม่ ในขณะนี้เย่เชนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสถานที่ที่เขาจะไปหลังจากที่เขาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า คุณรู้จักประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้ไหม ตัวอย่างเช่นนางฟ้าในโลกนี้ เย่เชนถามเมื่อเขามองไปที่หิว เซียน เฮยเยเวคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วรีบพูด ข้าจำได้ จำได้ว่าตอนเด็กๆเผ่ามังกรของเราคนหนึ่งมีปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่ขึ้นสู่ความเป็นอมตะวันนั้นแต่หลังจากที่เขาขึ้นไปหลังจากผ่านไประยะหนึ่งเขาก็หนีจากท้องฟ้า แต่รอจนกระทั่งเขากลับมาที่นี่ โลกณขณะนั้นบุคคลทั้งหมดกลายเป็นศพ สิ่งนี้แปลกมากไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อมามีคนในกลุ่มสันนิษฐานว่าเขาได้รุกรานผู้เป็นอมตะบนท้องฟ้าและถูกผู้เป็นอมตะบนท้องฟ้าไล่ตามดังนั้นเขาจึงล้มลงอีกครั้ง แบล็กมูนกล่าว เย่เฉินพยักหน้า เขารู้ว่าแม้แต่เฮเยเวยังมีตัวตนอยู่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปี ไม่รู้จักลักษณะที่แท้จริงของโลกนี้เช่นกัน ดูเหมือนว่าวิธีเดียวที่จะเข้าใจโลกนี้อย่างแท้จริงคือการเป็นนางฟ้า ก็ไปสิว่างๆไปไหนก็ได้ถ้าพี่ไม่สั่งแต่ถ้าพี่โทรกลับพี่ต้องกลับมาให้เร็วที่สุดเย่เฉินพูดเบาๆคำพูดนี้ออกมาเย่อยู่มองที่เย่เชนด้วยความประหลาดใจและพูดว่าอาจารย์คุณต้องการปล่อยฉันหรือไม่เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าอย่างไรก็ตามคุณไม่มีประโยชน์สำหรับฉันไปก่อนนะฉันจะโทรกลับหาคุณถ้าฉันมีอะไรจะทำขอบคุณครับอาจารย์ในเวลานี้เฮยเจียวคุกเข่าลงทันทีจากนั้นพระจันทร์สีดำก็กลายเป็นมังกรดำโอ้โหได้ยินแต่เสียงตะโกนของเธอจากนั้นทั้งร่างของมังกรดำก็บินขึ้นและรีบออกจากถ้ำ ในขณะนั้นผู้คนบนยอดเขาทงเยเวตกใจอย่างมาก พวกเขาเห็นแต่มังกรดำบินออกจากถ้ำตอนที่สองร้อยเก้าสิบหกต่อสองน้องสาวหลังจากที่พระจันทร์สีดำบินจากไปในถ้ำทั้งหมดเหลือเพียงเย่เชนและหมู่รองคีวิงกิวพี่สาวคนที่สองของเขาเท่านั้น ในเวลานี้เย่เฉินมองไปที่พี่สาวคนที่สองของเขาพี่หญิงเรายังไม่เสร็จธุระของเราในขณะนี้หมู่รองคีวิงกิวถามอะไรอะไรเย่เฉินยิ้มและกล่าวว่าสิ่งที่มีความสุขคำพูดนี้ออกมาฉันเห็นหมู่รองคีวิงกิวหน้าแดงเธอมองไปที่เย่เชนและกระซิบว่าเสี่ยวเชนไม่ค่อยดีที่นี่ไปที่ห้องกันเถอะได้ยินคำพูดของพี่สาวคนที่สองหมู่รองคีวิงกิวเย่เชนหยิบพรินเซสหมู่รองคีวิงกิวขึ้นมาเสี่ยวเฉินเจ้าทำอะไรข้าไปเองได้เย่เชนไม่สนใจหมู่รองคีวิงกิวและบินออกจากถ้ำมาที่ห้องของหมู่รองคีวิงกิวในเวลานี้เย่เชนไม่สามารถดูแลได้มากนักดังนั้นเขาจึงกอดหมู่รองคีวิงกิวและจูบเขา เย่เชนในขณะนี้ละลายน้ำแข็งในหัวใจของหมู่รองคีวิงกิว เธอเพลิดเพลินกับการจูบของเย่เชนทั้งสองมาที่ข้างเตียงฉันเห็นเย่เชนค่อยๆผลักหมู่รองคีวิงกิวพี่สาวของเขาเบาๆจากนั้นเอนลงและจูบพี่สาวของเขา เสี่ยวเฉินในขณะนี้หมู่รองคีวิงกิวก็ตะโกนใส่หูของเย่เชน เป็นอะไรไปครับพี่สาวเย่เฉินรีบถามเบาหน่อยหมู่รองคีวิงกิวกล่าวอย่างเขินอายเย่เฉินยิ้มและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลพี่หญิงฉันจะอ่อนโยนมากฉันเห็นเย่เฉินจับตามองบนตักของพี่สาวคนที่สองขาที่สวยงามที่มีสัดส่วนดีเหล่านั้นเย่เชนตกหลุมรักพวกเขาตั้งแต่เนิ่นๆพี่สาวคนที่สองนอนอยู่บนเตียงและเห็นว่าเธอสวยและวิจิตรงดงามด้วยจิตวิญญาณที่สดใสของเธอเองเธอมีผิวบอบบางดูสบายสบายดวงตาสวยแก้มสีพีชพร้อมรอยยิ้มคำพูดที่ไม่ได้พูดและความโกรธเหมือนกล้วยไม้อ่อนโยนและน่ารื่นรม ผิวของเธอดุจหิมะและดวงตาของเธอเหมือนน้ำใสเมื่อเธอตั้งตารอเธอมีอารมณ์ที่ปราณีตอและสง่างามซึ่งทำให้ผู้คนถ่ายรูปรู้สึกละอายใจและไม่กล้าดูหมิ่นแต่เล้งอ่าวและความว่องไวนั้นค่อนข้างน่าทึ่งและผู้คนก็ไม่ได้ที่จะกลืนกิน โดยเฉพาะขาปักของเธอได้สัดส่วนกลมและสวยงามในขณะนี้ใบหน้าของพี่สาวคนที่สองเวียนหัวด้วยพระจันทร์เสี้ยวราวกับดอกไม้และต้นไม้ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะรายล้อมไปด้วยความงามสง่าสง่าสบายสบายอ่อนโยนและมีเสน่ห์ภาษาที่มีเสน่ห์อ่อนโยนและสง่างาม ได้ยินคำพูดของเธอราวกับไข่มุกเสียงของเธอก็นุ่มนวลคมชัดและสวยงามมากหลังจากมองดูเธอสองสามครั้งเธอเห็นแก้มที่ไร้เดียงสามีเสน่ห์และซุกซนและแดงก่ำของเธอ ผิวของเธอราวกับหิมะปากเล็กๆของเธอดูโรแมนติกและสวยงามและเสียงของเธอก็เคลื่อนไหว ทั้งสองนอนอยู่บนเตียงและภายใต้ความคิดริเริ่มของเย่เชนพวกเขารวมเข้าด้วยกัน จุดๆๆตามความเป็นจริงในเวลานี้เย่เฉินกอดพี่สาวคนที่สองของเขาและกระซิบเบาๆว่าพี่สาวคุณสวยมากเย่เฉินกอดพี่สาวของเขาและพูดว่าในเวลานี้ฉันเห็นใบหน้าของมูรองคีวิงกิวด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนซึ่งเป็นหนึ่งในรอยยิ้มของเธอ บางทีเธออาจจะแสดงรอยยิ้มต่อหน้าน้องชายเท่านั้น ในเวลานี้หมู่รองคีวิงกิวรีบถามน้องชายคนเล็กทันใดนั้นฉันก็รู้สึกลึกลับมากในร่างกายของฉันดูเหมือนว่าอาณาจักรของฉันจะดีขึ้นเล็กน้อยเกิดอะไรขึ้นเย่เฉินฝังหัวของเขาไว้บนผมของพี่สาวคนที่สอง เขาพูดเบาๆนี่เป็นวิธีการฝึกฝนสองเท่าในพลังเวทมนต์ของสวรรค์ซึ่งสามารถปรับปรุงพลังงานที่แท้จริงของพวกเราทั้งคู่ได้วิธีการฝึกฝนสองครั้งพี่สาวคนที่สองมองไปที่เย่เฉินและกล่าวว่า ใช่ เย่เฉินพยักหน้า จริงหรือที่ข้าสามารถฝึกฝนร่วมกับท่านเพื่อจะได้ผลลัพธ์เป็นสองเท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว หมู่รองขีวิงกิวมองไปที่เย่เชนและถาม แน่นอนฉันขอให้พี่สาวฝึกให้มากขึ้นในอนาคตบางทีคุณอาจจะปลดล็อกผนึกสุดท้ายและกลายเป็นเจ้าแห่งการข้ามแดนความทุกข์ยากได้ เย่เฉินกล่าวทันที คิดสวย หมู่รองขีวิงกิวกล่าวทันที ในเวลานี้เย่เชนลุกขึ้นและมองไปที่หมู่รองขีวิงกิว มีรอยยิ้มบนใบหน้าเล็กๆของหมู่รองขีวิงกิวหน้าขาวของเธอแดงเล็กน้อย ริมฝีปากเป็นสีแดงทำให้คนอยากจูบโยชิซาวะ เย่เฉินจูบช้าๆ พี่สาวทำอีกได้ไหม หมู่รองขีวิงกิวมองไปที่เย่เชนกัดฟันและพยักหน้า จุดจุดจุดวันถัดไป จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเย่เชนกลับสู่นิกายอสูรสวรรค์ ในเวลานี้พี่สาวคนที่สามมีความสุขมากที่ได้เห็นเย่เฉินกลับมา เสี่ยวเฉินเจ้ากลับมาแล้วหรือ พี่สาวคนที่สามมาที่เย่เชนทันที เย่เฉินพยักหน้า ฉันไม่ได้กลับมาหาพี่ sister มานานแล้ว บอกความจริงคุณพบ sister รองและลืมน้องสาวที่สามของคุณหรือเปล่า มีอาโอฮันถามโดยมองไปที่เย่เชน เป็นไปได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวคนที่สองพี่สาวคนที่สามหรือพี่สาวคนใดพวกเขาล้วนเป็นพี่สาวที่ดีของฉัน ฉันจะไม่มีวันลืมพวกเขา เย่เฉินกล่าวอย่างรวดเร็ว คือแค่ปากไม่ดีเอง พี่สาวคนที่สามมองไปที่เย่เฉินและกล่าวว่า ในเวลานี้เย่เฉินพูดถึงความไม่พอใจของพี่สาวคนที่สองกับพี่สาวคนที่สาม พี่สาวเป็นไปได้ไหมที่พ่อของคุณจะสั่งให้จับเคนโดของมู่หลง เย่เฉินถามอย่างเคร่งขรึม ในเวลานี้อันเหมียวฮั่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าพ่อไม่ควรสั่งสอนพ่อของฉันมีวิชาอสูรสวรรค์และเขาไม่ได้ฝึกดาบเย่เฉินพยักหน้าและพี่สาวคนที่สามกล่าวว่ามันสมเหตุสมผล ดูเหมือนว่าหนันกงซยวนจะทำสิ่งนี้ด้วยตัวเอง ผู้พิทักษ์เงาอสูรสวรรค์ ฉันเห็นเย่เฉินโทรมา ในเวลานี้มีเพียงยามเงาเท่านั้นที่ปรากฏตัวต่อหน้าเย่เชนในทันที ช่วยตรวจสอบสิ่งหนึ่ง เย่เฉินพูดเบาๆ ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดต่อสองศัตรูของพี่สาว กลับไปที่ด้านบนสุดของดงยู เย่เชนเริ่มต้นชีวิตการลงชื่อเข้าใช้รายวัน ดิ่งขอแสดงความยินดีกับโพสต์ที่ลงชื่อเข้าใช้สำเร็จและรับหุ่นเชิด ดิ่งขอแสดงความยินดีกับโพสต์สำหรับการลงชื่อเข้าใช้สำเร็จและได้รับเวทมนต์สูงสุด ดิ่งขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพสำหรับการลงชื่อเข้าใช้สำเร็จและได้รับรัตนาสุตรา เย่เชนลงนามหุ่นเชิดอีกตัวและพลังเวทมนต์มากมาย ตอนนี้เย่เชนเขาไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อฝึกฝนหรือฝึกฝนใดๆพลังเวทมนต์ที่เขาลงชื่อเข้าใช้นั้นใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงเท่านั้น จากข้อมูลอ้างอิงเหล่านี้จากนั้นเขาก็เดินออกจากทางของตัวเอง เย่เชนไม่ต้องการทำซ้ำเต่าของคนอื่นอย่างสมบูรณ์ แม้ว่ากลอุบายเหล่านี้จะทรงพลังมากในอาณาจักรเบื้องล่าง แต่หลังจากที่คุณได้ขึ้นสู่ความเป็นอมตะแล้ว คุณก็ยังต้องการหนทางของตัวเองเพื่อที่คุณจะได้ไปต่อได้ ยกเว้นการเช็คอิน เย่เฉินจะผลัดกันกับพี่สาวหลักน้องสาวคนที่สองและน้องสาวคนที่เจ็ด Second Sister ยังค่อนข้างขี้อาย เธอคงไม่เห็นด้วยกับการฝึกปฏิบัติกับรุ่นพี่คนอื่นๆอย่างแน่นอน ดังนั้นเย่เฉินจึงไม่พูดถึงมัน การประชุมสุดยอดของดงยู เย่เฉินมาที่นิกายอสูรสวรรค์อีกครั้ง ในเวลานี้ Sky Demon Shadow Guard ปรากฏตัวต่อหน้าเย่เชน ชี้แจงท่านรองหัวหน้าทุกอย่างถูกค้นพบแล้ว องครักษ์เงาอสูรฟ้ากล่าวทันที เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า พูดสิตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น หลังจากหมู่รองหลิงเทียนขึ้นไปมีข่าวลือในโลกของการฝึกว่าหมู่รองหลิงเทียนทิ้งดาบของเขาไว้ในโลกและปรมาจารย์แห่งนันกงได้ฝึกฝนดาบเวทมนต์เพื่อเข้าสู่เต๋าดังนั้นเขาจึงสนใจดาบนั้นมาก ต่อมาเขาเริ่มมองหาลูกหลานของหมู่รองหลิงเทียน เขาพบทายาทของครอบครัวมู่หลงในภูเขาหนานกูเพื่อยึดเคนโดเขาได้ฆ่าตระกูลมู่หลงแต่ว่ากันว่ามีเด็กคนหนึ่งหนีรอดไปได้ เย่เฉินพยักหน้าหลังจากฟัง ดูเหมือนว่าหนันกงซียวนนี้ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับหัวหน้าหรือเปล่า เย่เฉินถาม สอนรองอาจารย์แม้ว่าผู้นำจะรับผิดชอบคริสตจักรต่างๆของนิกายอสูรสวรรค์เขาไม่สนใจเกี่ยวกับการปฏิบัติของนิกายอสูรสวรรค์และเขาจะไม่จำกัดการปฏิบัติของพวกเขา ดังนั้นท่านผู้นำจึงไม่ทราบเรื่องนี้ เย่เฉินพยักหน้า สิ่งเหล่านี้หัวใจที่แขวนอยู่ของเขาในที่สุดก็ปล่อยมันไป หากเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับผู้นำอัน เทียนอย่างพี่สาวคนที่สองและสามเท่านั้นที่มองเห็นไม่มีการเป็นปฏิปักษ์ สิ่งนี้เป็นความสุขสำหรับทุกคนจริงๆ เย่เฉินก็กลับไปที่ยอดของดงยู เย่เฉินต้องการบอกพี่สาวคนที่สองของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด ดังนั้นเขาจึงเดินไปที่บ้านของพี่สาวคนที่สองทันที ในเวลานี้พี่สาวคนที่สองกำลังฝึกดาบ เย่เฉินเดินมาเงียบๆข้างหลังพี่สาวคนที่สองและกอดร่างที่สวยงามของเธอ ขายาวของพี่เอ๋อยืนนิ่งอยู่บนพื้น น้องชายหยุดสร้างปัญหาฝึกดาบ พี่สาวคุณต้องการให้ฉันใช้ดาบของฉันเพื่อช่วยทดสอบความลึกของการฝึกฝนของคุณหรือไม่ เย่เฉินขืนใจ ทันใดนั้นพี่สาวคนที่สองก็เข้าใจทันที หน้าแดงเลย คุณ คุณไม่รู้ความลึกของฉันเหรอ พี่สาวคนที่สองถาม ลืม เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม เธอกอดพี่สาวคนที่สองแล้วจูบเธอที่คอของพี่สาวคนที่สอง โดยทั่วไปแล้วคนชอบพี่สาวคนที่สองที่ชิมผลไม้ต้องห้ามเป็นครั้งแรกมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า เมื่อเย่เชนถูกล้อเล่นเบาๆพวกเขาจุดประกายความปรารถนาในใจ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ฉันเห็นเย่เฉินอุ้มน้องสาวคนที่สองไว้ในอ้อมแขนและกระซิบที่ข้างหูของเธอว่าพี่สาวฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น พี่สาวคนที่สองประหลาดใจมากเธอมองไปที่เย่เชนและถามว่าคุณค้นพบหรือไม่ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่าคนที่ฆ่าพ่อแม่ของคุณในตอนนั้นคือนายห้องโถงของนิกายอสูรสวรรค์ของเราดงยวนแทงนันกงซยวนเขาเข้าไปในเต๋าด้วยดาบวิเศษดังนั้นสำหรับวิชาดาบของตระกูลมู่หลงของคุณสนใจมากฉันก็เลยมองหาวิชาดาบ ในที่สุดเขาพบบ้านของมู่หลงและฆ่าพ่อแม่ของคุณ อัญญประกาศคู่ ในขณะนี้ฉันเห็นใบหน้าของมูรองขีวิงกิวอย่างมั่นคง ฉันต้องฆ่าหนันกงซยวนนี้ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่าอย่ากังวลไปเลยพี่หญิงแม้ว่าหนันกงซยวนคนนี้จะเป็นลูกน้องของฉันแต่ใครกันที่ทำให้เขาเป็นศัตรูของฆาตกร พี่สาวอาวุโสพรุ่งนี้ฉันจะพาพี่สาวไปฆ่าดงยวนหอเพื่อแก้แค้นให้กับพี่สาวการแก้แค้น ในเวลานี้หมู่รองขีวิงกิวเงยหน้าขึ้นและมองไปที่น้องชายของเธอ เสี่ยวเฉินขอบคุณ ในเวลานี้ฉันเห็นเย่เชนจูบปากของหมู่รองขีวิงกิว เขาจูบหมู่รองขีวิงกิวและกระซิบเบาๆว่าจากนี้ไปคุณจะเป็นผู้หญิงของฉันและฉันจะเป็นผู้ชายของคุณ ผู้ชายเท่านั้นที่จะล้างแค้นผู้หญิง ดังนั้นอย่าพูดขอบคุณอีกต่อไป อัญญประกาศคู่ ถ้าอยากขอบคุณก็จ่ายสิ เย่เฉินกล่าวว่าความสนใจกลับมาอีกครั้ง ฉันเห็นเขาค่อยๆยกต้นขาเรียวของพี่สาวคนที่สองขึ้นช้าๆ เขาชอบขาพวกนี้มาก แล้ววันถัดไป เย่เฉินตื่นเช้า ในเวลานี้พี่สาวคนที่สองนอนข้างเขาและตื่นขึ้นด้วย เย่เฉินมองไปที่พี่สาวคนที่สองและกระซิบพี่สาวอรุณสวัสดิ์ จากนั้นทั้งสองก็แต่งตัว เย่เฉินบอกพี่สาวอาวุโสและน้องสาวคนที่เจ็ดว่าเขาจะออกไปกับพี่สาวรอง ทั้งสองบินด้วยดาบและบินไปทางธงวอนทัง ตอนที่สองร้อยเก้าสิบแปดฆ่าดงวอนทัง บินอยู่เหนือดาบ ฉันเห็นเย่เฉินอุ้มพี่สาวคนที่สองไว้ในอ้อมแขนของเขา ทักษะดาบของ Second Sister นั้นดีมาก ไม่ว่าจะเป็นวิชาดาบที่นี่หรือวิชาดาบในตอนกลางคืน ดังนั้นในเวลานี้เย่เชนได้มอบกระบวนการทั้งหมดให้กับพี่สาวคนที่สองเพื่อเอาดาบ เหนือดาบบิน ฉันเห็นเย่เฉินกอดพี่สาวของเขา พี่น้อยฉันกำลังถือดาบ เย่เฉินยิ้มและพูดว่าฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่อยู่จีแอน วิชาดาบของพี่สาวอาวุโสไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนดีมาก เย่เฉินยิ้ม หยุดสร้างปัญหาสักที พี่สาวคนที่สองคร่ำครวญทันที ฉันเห็นมือของเย่เชนและค่อยๆวางไว้บนขาของพี่สาวคนที่สอง เย่เฉินคู่นี้ไม่รู้ว่าเขาทำไปกี่ครั้งแล้ว พวกเขามีรูปร่างสมส่วนและกลมและมีต้นขาเรียวโดยไม่มีไขมันเพียงเล็กน้อย ทั้งสองต่อสู้กับเฟจีแอนและบินไปทางดงวอนแทง ดงวอนแทงเป็นโบสถ์ทางตอนใต้ของ Demon Sect ปรมาจารย์ของดงยวนแทงคือหนันกงซียวน ศัตรูของหมู่รองขีวิงกิว เวลานี้เย่เชนกำลังจะฆ่าเขาในฐานะเย่ขีวิงเฟง หากเย่กะเชงฆ่าเขาในฐานะเย่กะเชงมันจะเป็นที่ถกเถียงกันกับคนของ Demon Sect แต่เย่ขีวิงเฟงแตกต่างออกไป เย่ขีวิงเฟงเป็นผู้นำของไรตาสพาดอะไรแอนและหมู่รองขีวิงกิวเป็นศิษย์ของไรตาสพาดอะไรแอนผู้คนของไรตาสพาดอะไรแอนได้ฆ่าหัวหน้าห้องโถงของนิกายอสูรสวรรค์มีอะไรผิดปกติ แม้ว่าหนันกงซียวน คนนี้จะเป็นลูกน้องของเขาเอง แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาสามารถเทียบได้กับพี่สาวคนที่สองของเขาได้อย่างไร เขาจึงต้องตาย ทั้งสองบินไปที่ประตูภูเขาของธงวอนทัง ฉันเห็นเย่เชนและหมู่รองขี่วิงกิวเบาๆตกลงมาจากดาบที่บินได้ ในขณะนี้ผู้คนในตงหยวนถังพบเย่เฉินและคนอื่นๆทันที ฉันเห็นเย่เชนและพี่สาวคนที่สองเดินไปที่ประตูภูเขาทีละขั้น สาวกของดงยวนแทงรีบออกไปทีละคนถืออาวุธในมือล้อมรอบเย่เชนและหมู่รองขี่วิงกิวทีละคน คุณคือใคร ทำไมบุกเข้าไปในดงวอนทังโดยไม่ได้รับอนุญาต คุณไม่รู้หรือว่าที่นี่คือที่ตั้งของ Demon Sect เย่เฉินดึงพี่สาวคนที่สองของเขา ดวงตาของเขาสงบมาก ฉันเห็นเขาพูดเบาๆ ปล่อยให้หนันกงซียวนออกมา เจ้าหนูเจ้าเป็นใครเจ้ากล้าเรียกชื่อเจ้านายของเราโดยตรงหรือไม่ ในเวลานี้คนของเขาคนหนึ่งพูดในทันที เมื่อเห็นความสงบที่หาที่เปรียบมิได้ของเย่เชนเขาพูดเบาๆว่าฉันจะพูดอีกครั้งปล่อยให้หนันกงซียวนออกมามิฉะนั้นเราจะเข้าไป ผืมไอ้หนูคิดว่าตัวเองเป็นใคร ผู้ใต้บังคับบัญชาพูดและฆ่าเขาไปยังโลกของเย่เชน ดวงตาของเย่เฉินเย็นชา พลังงานที่ทำให้โกรธเคืองอันทรงพลังระเบิดออกมาในทันใด บูม ก็มีเสียงดัง ฉันเห็นว่าลูกน้องของเขาบินออกไปในทันที และกระแทกกับประตูภูเขา เข้ามาหาข้าฆ่ามัน ทันใดนั้นฉันเห็นผู้คนแถวหนึ่งกำลังเข้าใกล้เย่เชนและหมู่เฒ่ากับหมู่รองขี่วิงกิว ฉันเห็นเย่เชนสงบมาก จัดการกับคนเหล่านี้ เขาไม่ได้ยิงเลย ออร่าของเขาเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ฉันเห็นเย่เฉินเดินไปข้างหน้าอย่างสงบ อย่างไรก็ตามรัศมีอันทรงพลังของเขาก็เปล่งประกายออกมาในทันที บูม ก็มีเสียงดัง ฉันเห็นทุกคนบินออกไปในทันที เย่เฉินไม่ได้ฆ่าพวกเขาอย่างไรก็ตามพวกเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนิกายปีศาจ มีศัตรูเพียงคนเดียวและนั่นคือหนันกงซียวน ฆ่ามันก็พอ ก้าวเข้าไปในดงวอนทัง ในเวลานี้ข้าพเจ้าเห็นปรมาจารย์มหายานสองสามท่านรออยู่ข้างหน้า ท่านผู้อาวุโสข้าไม่รู้ว่าใครเป็นใครทำไมถึงมาที่ Demon Sect ดงวอนฮอลของข้าด้วยปัญหา ในเวลานี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของมหายานรีบถามขึ้น เย่เฉินมองไปที่ปรมาจารย์มหายานด้วยสายตาที่เย็นชาและกล่าวว่าข้าไม่ต้องการฆ่าเจ้าให้หัวหน้าห้องโถงของเจ้าหนันกงซียวนออกมา คุณฆ่าเราด้วยเหรอ ถ้าเจ้าอยากเห็นห้องโถงของเราได้โปรดเอาชนะพวกเราก่อน ทันใดนั้นปรมาจารย์แห่งอาณาจักรมหายานทั้งสี่ก็ฆ่าเย่เฉินทันที ฉันบอกว่าฉันแค่อยากเห็นในห้องโถงของคุณหนันกงซียวน เย่เฉินเสร็จแล้ว ลมหายใจอันทรงพลังพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา บูม ก็มีเสียงดัง เห็นการบีบบังคับที่ไม่มีที่สิ้นสุดออกมา พลังแห่งการกลิ้งออกมา ต่อหน้าเย่เชนความเฉลียวฉลาดแผ่ออกไปในทันที พวกเขาตกใจมากไม่เห็นเย่เฉินทำอะไรเลยจริงๆแล้วเย่เฉินไม่ได้ทำอะไรเลย ด้วยอาณาเขตปัจจุบันของเขาเพื่อจัดการกับอาณาจักรมหายานการใช้แรงกดดันที่ปล่อยออกมาจากเขานั้นไกลพอ บูม ก็มีเสียงดัง มีเพียงสี่ปรมาจารย์แห่งอาณาจักรมหายานเท่านั้นที่ถูกสลัดออกไปในทันที อาจารย์สี่ท่านนอนอยู่บนพื้น พวกเขามองไปที่เย่เชนและผู้หญิงที่อยู่ถัดจากเย่เชนด้วยความตกใจพวกเขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา เป็นไปได้อย่างไร เจ้าแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เจ้าเป็นใคร ปรมาจารย์แห่งอาณาจักรมหายานถามนอนอยู่บนพื้น เย่เฉินสงบนิ่งมากและเห็นเขาพูดเบาๆว่าพันธมิตรทางขวาเย่กีวิงเฟง คำพูดนี้ออกมา เหล่าสาวกของ Demon Sect ต่างตกตะลึงในทันใด พวกเขาทั้งหมดมองไปที่เย่เชนด้วยความตกใจ เย่ชิงเฟิง ใช่เย่ชิงเฟิงผู้นำของกลุ่มพันธมิตรทางขวาหรือไม่ เย่กีวิงเฟงเขามาที่ดงวันแทงของพวกเขาได้อย่างไร เป็นไปได้ไหม ไรตัสอไลแอนพร้อมที่จะทำสงครามกับ Demon Sect หรือไม่ เย่เฉินมองดูผู้คนอย่างสงบและพูดว่าฉันมาที่นี่วันนี้ไม่ใช่เพื่อฆ่าคุณฉันแค่ต้องการหาหนันกงซียวน ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เจตนาฆ่า คอรือหาสอไทยที่วิจิตรการตาห้องโถงเต็มไปด้วยเกล็ดงดงามราวกับพระราชวังสวรรค์ที่ยืนอยู่ในโลกย้อมด้วยแสงสีทองในยามพระอาทิตย์ตกดินเคร่งขรึมและเคร่งขรึมผู้คนมีสภาพจิตใจที่แสวงบุญอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามในคอมเพล็กซ์อาคารที่งดงามตระการตาคลื่นซัดสาดเจตนาฆ่าฟัน ในเวลานี้ฉันเห็นปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสวรรค์รีบวิ่งออกไป หยุดเย่เฉินและคนอื่นๆ ฉันเห็นเย่เชนเข้าใกล้หมู่รองคิวิงกิวทีละขั้นตอน หมู่รองคิวิงกิวเหลือบมองเย่เชนและกล่าวว่าน้องชายตัวน้อยให้ฉันทำเองนี่เป็นความเกลียดชังของฉันเองและฉันต้องการตอบแทนเป็นการส่วนตัว ปัจจุบันหนันกงซยวนยังไม่ออกมา ไม่มีเจ้าแห่งการข้ามแดนแห่งความทุกข์ยาก และความแข็งแกร่งของพี่สาวคนที่สองของหมู่รองคิวิงกิวจะต้องมากเกินพอที่จะจัดการกับพวกเขา ด้านนอกห้องโถงใหญ่บรรยากาศตึงเครียดผู้เฒ่าหลายสิบคนนั่งตัวตรงและอักษรรูนก็สั่นไหวและระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ อักษรรูนถูกปกคลุมด้วยสายฟ้าอย่างหนาแน่นซึ่งน่ากลัวมากและกลิ่นของดินปืนก็รุนแรงถึงขีดสุด ผู้คนของพันธมิตรเส้นทางชอบธรรมคุณจะต่อสู้กับนิกายอสูรสวรรค์ของเราหรือไม่ ชายชรามองไปที่เย่เชนและถาม ในเวลานี้หมู่รองคิวิงกิวก้าวไปข้างหน้า นางพูดด้วยแววตาเย็นชาว่าเราจะไม่สู้กับ Demon Sect มีเพียงหนันกงซยวนที่ฆ่าพ่อแม่ของฉันในตอนนั้นวันนี้ฉันต้องการให้เขาชดใช้ คุณ คุณเป็นใคร ชายชราหลายคนมองไปที่หมู่รองคิวิงกิวและถาม หมู่รองคิวิงกิวกล่าวอย่างเย็นชา หลานสาวของหมู่รองลิงเทียน หมู่รองคิวิงกิว คำพูดนี้ออกมา ผู้เฒ่าในสวรรค์และมนุษย์ต่างตกตะลึงในทันที เมื่อดูจากสีหน้าแล้วทุกคนดูเหมือนจะรู้เรื่องนี้ดี ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสเหล่านี้ในอาณาจักรสวรรค์และมนุษย์จะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของปีด้วย คุณ คุณคือผู้หญิงที่หนีกลับมาตอนนั้นเหรอ ชายชราคนหนึ่งชี้ไปที่หมู่รองคิวิงกิวและถาม ดวงตาของหมู่รองคิวิงกิวเย็นชาเมื่อมองดูผู้อาวุโสเหล่านี้จากอาณาจักรสวรรค์และพูดอย่างเย็นชา ดูเหมือนว่าคุณจะเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆในตอนนั้นด้วย หากเป็นกรณีนี้ไปตาย หมู่รองคิวิงกิวรีบออกไปทันทีดาบสวรรค์กวาดออกไปและอักษรรูนก็เต็มท้องฟ้าเหมือนกับทะเลอันกว้างใหญ่ที่โหมกระหน่ำบนท้องฟ้า ด้วยเสียงปังผู้คนกลุ่มหนึ่งพุ่งออกไปอาเจียนเป็นเลือดพวกเขาไม่สามารถหยุดมันได้และเส้นทั้งหมดบนร่างกายก็ระเบิด ในขณะนี้หมู่รองคิวิงกิวได้ฆ่าผู้อาวุโสที่เป็นเจ้าแห่งสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์ทันที หมู่รองคิวิงกิวกำลังถือดาบศักดิ์สิทธิ์ก้าวไปข้างหน้าแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องเข้ามาในดวงตาของเธอ ดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของเธอแทงไปข้างหน้า แสงศักดิ์สิทธิ์นั้นหนักมากและรูที่ไม่มีที่สิ้นสุดถูกสร้างขึ้นเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งแสงออกมาทีละดวงปล่อยเมฆแห่งแสงและหมอกออกมาแล้วโบยบินไปข้างหน้า พับ ในเวลานี้ปรมาจารย์มหายานมาที่หมู่รองคิวิงกิวและฆ่าเขา ฉันเห็นเขาระเบิดด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังนี้ พลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดมาถึงหมู่รองคิวิงกิวและเห็นว่าชายหนุ่มถูกแทงทะลุหน้าอกของเขาด้วย Heavenly Sword และบินไปไกล บูม ถูกตอกไปที่ประตูของพระราชวังขนาดยักษ์กระอักเลือดดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง และช่องว่างระหว่างทั้งสองก็ใหญ่เกินไป เป็นไปได้ยังไง ในเวลานี้ทุกคนต่างตกตะลึง ว่าอย่างไรชายหนุ่มคนนั้นอยู่ในรัฐมหายานด้วย เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่งหมู่รองคิวิงกิวก็อยู่ในวัย ยี่สิบ ด้วยเช่นกัน กลายเป็นอาณาจักรแห่งสวรรค์และมนุษย์ในวัย ยี่สิบ ของเขา นี้เป็นไปได้อย่างไร ผู้เฒ่าคนแก่ต่างมองหน้ากัน เมื่อมองไปที่หมู่รองคิวิงกิวเธอตกใจมาก หมู่รองคิวิงกิวสะบัดดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขา ความเฉลียวฉลาดเขย่าท้องฟ้าและคำสาปดังก้องทำให้หูหนวก พวกที่ขวางทางด้านหน้าต่างสะบัดออกไป และเลือดก็พุ่งเข้าปากอย่างบ้าคลั่งตกใจมาก ในเวลานี้ชายชราคนหนึ่งถูกฆ่าตายทันที เขามาที่หมู่รองคิวิงกิว พระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์ โบกมือใหญ่ พลังอันทรงพลังรวมตัวกันเพื่อสร้างเว็บขนาดใหญ่ เครื่องหมายตัวหนอนรูปแบบแพร่กระจายราวกับกาแล็กซี่ที่มีลมหายใจอันยิ่งใหญ่ปกคลุมหมู่รองคิวิงกิวไว้ด้านล่างทันที ดาบศักดิ์สิทธิ์ของหมู่รองคิวิงกิวแหลมหัวของเขาเต็มไปด้วยผมสีดำเต้นอย่างดุเดือดและด้วยคลื่นหอกในมือของเขาแสงสีขาวสั่นสะเทือนท้องฟ้า พลังเวทมนต์เขย่าท้องฟ้าคำสาปดังก้องกับตัวเองเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้จบและระเบิดตาข่ายขนาดใหญ่ที่ปกคลุมสถานที่แห่งนี้โดยตรง แตกหักหมู่รองคิวิงกิวตะโกนและด้วยการเลือกดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาอักษรรูนดั้งเดิมกลายเป็นชิ้นส่วนและแสงสีขาวก็ท่วมด้านหน้า ตาข่ายขนาดใหญ่บนท้องฟ้าระเบิดออกทันทีและพลังรูนอันทรงพลังก็สลายไป กลายเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์อันกว้างใหญ่กระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง วังหลายแห่งบินไปในทันทีราวกับใบไม้ที่ร่วงหล่นไร้ความหมายภายใต้ความรุนแรงอันรุนแรงนี้แล้วแตกกระจายไปในอากาศสูงและกลายเป็นฝุ่นผง ดาบในมือของหมู่รองขีวิงกิวเรืองแสง เจตนาดาบอันทรงพลังระเบิดออกทันที ฉันเห็นการบีบบังคับไม่รู้จบกระทบร่างกายของชายชรา ชายชรามีเลือดออกที่มุมปากร่างกายสั่นสะท้านกระดูกหักหลายจุด ในเวลานี้ชายชราสองคนก็บินออกไปทันทีพยายามจะหยุดหมู่รองขีวิงกิว ฝีเท้าของหมู่รองขีวิงกิวไม่หยุดเลยและเธอก็วิ่งไปข้างหน้าเสมอในเวลานี้มีเสียงคำรามยาวดาบแทงทะลุและแสงไฟฟ้าที่ลุกโชนไร้จุดสิ้นสุดก็ระเบิดออกทันทีและมันก็เป็นฟ้าร้องด้วย คลิกฟ้าร้องเขย่าหูและโลกก็เต็มไปด้วยแสงไฟและเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ชายชราทรุดตัวลงทันทีเมื่อแสงฟ้าร้องถอยกลับไปร่างกายของเขาก็ไหม้เกรียมด้วยควันสีน้ำเงินบนหัวของเขา เขาไม่รู้ชีวิตหรือความตายของเขา จากนั้นเขาก็ถูกแสงสีทองลุกโชนจากดวงตาของหมู่รองขีวิงกิวและชนเข้าไปในวังไม่เคยลุกขึ้นอีกเลย